สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ กับความสนุกที่จะเกิดขึ้น ซึ่งในวันนี้น้องต้นข้าวมี 2 คิวงาน และเตรียมเดินทางไปสนุกกันต่อในวันที่ 19 มกราคม ปี 2569 นี้ 2 ที่ 2 เวลา งานแรกก็คือในเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที ต้นข้าวร้องเพลงกับ backing track ที่ร้านอาหารบ้านสวนคุณย่า ประชาอุทิศ 72 แขวงทุ่งครุ เขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร และไปต่อในงานที่ 2 ในเวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีน้องต้นข้าวกับส.สุพรรณโชว์ในงานวรารังสรรค์วัดข้อกระบือ ตำบลข้อกระบือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร และสำหรับในงานที่ 2 ก็จะมีราคาบัตรเข้าชมในราคา 60 บาท และผมก็คิดว่างานนี้คุ้มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ 2 คิวงานในวันนี้ และตามไปให้กำลังใจน้องต้นข้าวและทีมงานกันเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีภาพความประทับใจจากงานล่าสุดที่ผ่านมา ที่จะต้องเรียกว่าวัดแตกอีกแล้วนะครับ หลายท่านนะครับที่มาชมคอนเสิร์ตต้นข้าวสุปรียาที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งคนเยอะมากๆนึกว่ามาทางอำเภอกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะมันเยอะมากจริงๆ และมวลมหาชนก็คือเยอะมากๆและสนุกมากเลยทีเดียวเพราะผสมผสานได้อย่างลงตัวกับสุปรียาแบนด์ในรูปแบบเต็มโชว์และทีมแดนเซอร์จากแจ็คกี้แดนเวทีชุดใหญ่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อลังการงานสร้างและชมแล้วก็ไม่เบื่อจากคะแนนเต็มร้อยให้ร้อยไปเลยนะครับเมื่อหลายท่านได้ชมด้านหน้าเวทีก็ต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อคืนหน้าเวทีสนุกมากครับหัวหน้าทำอะไรก็ทำไปเล่นอะไรก็เล่นไปด้วยครับเวทีเป็นของหัวหน้าแล้วและสิ่งไหนที่คิดว่าทำให้ผู้ชมด้านหน้าเวทีมีความสนุกและความสุขทำไปเลยจ้าในฐานะผู้ชมในไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ทั้งนั่งดูนอนดูยืนดูขอชื่นชมและรับชมอย่างมีความสุขเท่าที่มีครับไม่ได้ไปรับชมด้านหน้าเวทีแบบพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆแฟนเพลงหน้าเวทีขอบอกว่าทุกงานที่หัวหน้าแสดงนับว่าสุดยอดแล้วครับและอย่าไปสนคอมเมนต์ที่แย่ๆบั่นทอนจิตใจทำให้เสียสมาธิในการแสดงของเรา นักร้องคนเดียวจะทำตามใจคุณผู้ชมคนผู้ฟังเป็นหมื่นเป็นแสนแบบสมบูรณ์แบบไม่มีใครทำได้หรอกผมเชื่อแบบนั้น มีถูกใจบ้างขัดใจบ้างเป็นธรรมดา แค่ทำแล้วมีความสุขกับตัวเราและคุณผู้ชมที่รักและชื่นชมก็พอแล้วครับด้วยรักจากใจ FC สมุทรสาคร และนี่ก็คือเสียงของ FC ชาวจังหวัดสมุทรสาครซึ่งได้ออกมาพูดถึงการแสดงของน้องต้นข้าวสำหรับงานเมื่อคืนที่ผ่านมา และการแสดงของน้องต้นข้าวสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ถือว่าได้ชมกันแบบจุใจ หลังจากที่น้องต้นข้าวหยุดไป 1 วัน และเมื่อคืนนะครับ ที่เรียกว่าสัญญาณเน็ตล่มอีกแล้วนะครับ วัดแตกของจริง ต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตในแคมเปญของอสมท ใน Thailand Top Vote 2025 และล่าสุดที่ผ่านมาได้อัปเดตอันดับ และก็ยังเข้มข้นและสูสี และยังเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับสำหรับการโหวตคะแนน เริ่มนับถอยหลังและเหลือเวลาเพียง 7 วันเท่านั้น และจะสิ้นสุดในการโหวตในวันที่ 25 มกราคม ปี 2569 นี้ และศิลปินคนไหนจะคว้ารางวัลสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปีไปครอง อยู่ที่คะแนนเสียงของทุกท่านแล้วนะครับ ทั้ง 5 หมายเลขศิลปินที่มีชื่อเข้าชิง ดังนี้นะครับ คนที่ 1 C1 ไรอัน การบัณฑิต คนที่ 2 C2 ก้านตองทุ่งเงิน คนที่ 3 C3 นันอนันต์ คนที่ 4 C4 เมธิชา และคนสุดท้าย คนที่ 5 C5 ต้นข้าวสุปรียา และสำหรับอันดับในวันนี้ ศิลปินคนไหนอยู่ในอันดับที่ 1 ตามไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากในอันดับที่ 5 C2 ก้านตองทุ่งเงิน อันดับที่ 4 C4 เมธิชา อันดับที่ 3 C3 นันอนันต์ และเข้ามาสู่อันดับที่แย่งชิงกันตลอดเวลา และเป็นที่น่าจับตามองสำหรับทั้งสองศิลปิน อันดับ 2 ได้แก่ C1 ไรอัน การบัณฑิต และอันดับ 1 ของวันนี้ได้แก่ C5 ต้นข้าวสุปรียา และนี่ก็คือการรายงานอันดับล่าสุดที่ผ่านมา และศิลปินคนไหนจะได้เป็นสุดยอดศิลปินลูกทุ่งแห่งปี และคุณผู้ชมก็ยังสามารถโหวตคะแนนกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ การเปลี่ยนแปลงจากคะแนนเสียงของ FC แฟนคลับทุกท่าน คือจะต้องโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับ 7 วันอันตรายของการโหวตคะแนนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะโอกาสที่ศิลปินที่ท่านรักจะได้รางวัลนี้หรือไม่ อยู่ที่คะแนนเสียงของทุกท่านแล้วนะครับ และจะมีอยู่คำถามหนึ่งบนสื่อออนไลน์ กับคำถามที่ว่า ขอหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงรักน้องต้นข้าวสุปรียามากมายขนาดนี้ คือคำถามสั้นๆ ซึ่งผมก็อยากทราบคำตอบจากชาวเน็ตเหมือนกันนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับคำถามดังกล่าว อย่างท่านนี้นะครับ ซึ่งได้บอกว่าเห็นการพัฒนาทุกด้านเกินวัย ครองงาน ครองใจ ทุกช่องทางที่มีทางไป เธอได้หมดต้นข้าวสุปรียา จากลูกทุ่งบำบัด สู่ผู้เปิดตำนานลูกทุ่ง และอนุรักษ์เพลงลูกทุ่ง แบบสืบสานตัวจริง ครบองค์ ครองใจมหาชน คำนี้คงไม่ผิดที่จะใช้กับต้นข้าวสุปรียา ตาอุดม และบางท่านก็ได้บอกว่า เกิดมาไม่เคยเจอ เก่งเกินเด็ก น่ารัก พูดเก่ง ฟังเพลงไม่เบื่อ ร้องได้ดีทุกเพลง สาวน้อยมหัศจรรย์ทำให้คนไทยมีความสุขได้มาก ไม่ต้องเสียเงิน ดูและฟังในมือถือ และบางท่านได้บอกว่า ไม่ต้องมีเหตุผลอะไร ผมติดตามตั้งแต่สมัยแรก และตามไปดูคลิปเก่าจากไมค์ทองคำภาพที่ประทับใจในวันนั้น ทางรายการพาไปเยี่ยมพ่อ น้องต้นข้าววิ่งไปคุกเข่ากราบเท้าพ่อ และติดตามมาจนบัดนี้ เห็นการวางตัว การปฏิบัติ การร้องเพลงเปิดหมวกช่วยย่า ซึ่งมันต่างกันกับเด็กทั่วไปในวัยเดียวกัน ที่พบเห็นเป็นร้อยเป็นพัน ในยุคและสิ่งแวดล้อมทุกวันนี้ ต้นข้าวเก่งเกินวัย และนี่ก็คือความคิดเห็นของหลาย ๆ ท่านสำหรับกระทู้ดังกล่าว และในความคิดเห็นของแอดเอง อย่างที่ทุกท่านที่ได้ติดตามชีวิตของน้องต้นข้าว ตั้งแต่เริ่มแรกบนสื่อออนไลน์ต่างๆ น้องต้นข้าวไปยังรายการไมค์ทองคำเด็ก ซึ่งในตอนนั้นอายุเพียง 6 ปี และความตั้งใจที่แน่วแน่ จนครูสลายังตกใจว่า น้องต้นข้าวคือสาวน้อยมหัศจรรย์คนหนึ่ง เพราะน้องต้นข้าวอารมณ์ดีได้ ในท่ามกลางบรรยากาศที่ไม่น่าอารมณ์ดีได้เลย ครูสลายังบอกต่อว่า หนูเข้มแข็งมาก วันนี้ความสุขความสมบูรณ์จะกลับมา ให้สมกับชื่อต้นข้าวลูก และนี่ก็คือคำที่ครูสลาซึ่งได้กล่าวในรายการไมค์ทองคำเด็ก และคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าเราได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตามที่ครูสลาท่านได้กล่าวไว้ อย่างที่ท่านพูดไว้ไม่เกินจริง อย่างกับว่าครูสลาท่านได้เห็นอนาคตของน้องต้นข้าวประมาณนี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ เรื่องราวและข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้ และจะต้องขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ